เราเตรียมเยาวชนไทยให้มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษา และพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค เปิดรับสมัครนักเรียนก่อนประถมศึกษา ป.1 ม.1 และม.4 ปีการศึกษา 2556 แล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใกล้บ้าน หรือศูนย์ประสานงานการรับนักเรียน โทร 02 280 5530 เราเตรียมเยาวชนไทยให้มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษา และพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค เปิดรับสมัครนักเรียนก่อนประถมศึกษา ป.1 ม.1 และม.4 ปีการศึกษา 2556 แล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใกล้บ้าน หรือศูนย์ประสานงานการรับนักเรียน โทร 02 280 5530 เราเตรียมเยาวชนไทยให้มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยการพัฒนาและยกระดับคุณภาพสถานศึกษา และพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค เปิดรับสมัครนักเรียนก่อนประถมศึกษา ป.1 ม.1 และม.4 ปีการศึกษา 2556 แล้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใกล้บ้าน หรือศูนย์ประสานงานการรับนักเรียน โทร 02 280 5530